วัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin AFO ของ Lian Po กันนะครับผม skin นี้เนี่ยก็จะมาในธีมของมวยปล้ำนั่นเองนะแล้วก็จะมีซาลาแมนเดอร์ด้วยนะทุกคนนี่โคตรน่ารักเลยนะ skin นี้น่ารักและก็เท่มาก แล้วก็กล้ามเนี่ยล่ำบึกมากเลยนะครับผมโคตรเท่นี่ก็จะมีแบบว่าใส่หน้ากากซาลาแมนเดอร์นะทุกคนนี่เบ่งกล้าม กล้ามล่ำบึก โอเคครับผมเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะว่าเราจะต้องทำยังไงนะถึงจะได้ skin นี้มากิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นให้เราแบบว่าต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะทุกคนให้เราต่อสู้จนถึงด่าน 8 เราก็จะได้ skin ของ Lian Po นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ให้เราแบบว่า up skill ด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะทุกคนก็วิธีการได้รับที่ up มาเนี่ยเราก็ต้องไปทำภารกิจนั่นเองนะครับก็จะมีแบบว่าให้เล่นกับเพื่อน 5v5 1 ตาแล้วก็คิว10 kill แล้วก็ kill 25 kill รวมกันนะทุกคนกีตาก็ได้ ก็จะได้ EXP มา up skill นั่นเองนะทุกคนเพื่อที่จะทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนว่ามันเล่นยังไง นี่มันก็จะเล่นอย่างนี้เลยให้เรากดใช้ skill ตีไปแบบนี้นะทุกคนก็ต้องตีให้เลือดหมดหลอดนะทุกคนเราถึงจะชนะ นี่เราสามารถกด auto ได้ด้วยนะทุกคน นี่เราไม่ต้องกดตีเองเลย นี่ จะให้มันตีแบบอัตโนมัติ นี่เราต้องให้เลือดมันหมดหลอดเราถึงจะชนะนะทุกคน นี่เรียบร้อยครับผมหมดหลอดไปแล้วตัวแรก มาเราสู้กับตัวที่สองนี่ เรากด auto ต่อนะทุกคนเราไม่ต้องกดตีเองเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมบอกแล้วว่ากิจกรรมเนี่ยโคตรจะง่ายนะกิจกรรมนี้ง่ายมาก ผ่านให้แปดด่านนะทุกคนถึงจะได้ skin Lian Po แปดด่านเองนะทุกคนง่ายๆแต่ด่านสุดท้ายมันจะยากนิดนึงนะโอเคเรียบร้อยครับผมผ่านแล้วแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลนะทุกคนเนี่ยของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับผม ก็ด่านแรกก็จะเป็นนี่นะทุกคนชิ้นส่วนอาคาน่าแล้วก็ด่านที่สองเนี่ยก็จะเป็น บัตรประสบการณ์นั่นเอง2เท่า3วัน แล้วก็จะเป็นแบบว่า diamond แล้วก็ ศิลาดารานั่นเองนะทุกคนของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยชิ้นส่วน skin แล้วก็จะมีอันสุดท้ายเลยคือ skin ของ Lian Po นั่นเอง โอเคครับผมแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า skin ของ Lian Po skin นี้เนี่ยจะหล่อเท่และจะน่ารักแค่ไหนนะครับผม และตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอุ้ยดูดีทุกคนถ้าเดินโคตรน่ารักเลยนะ skin นี้โอเคเดี๋ยวผมจะ up ไป skill ที่หนึ่งอ้าวผมจะ up skill ที่หนึ่งก่อนซะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมัน up skill 2ให้เราแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ skill 2ให้ดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนี่ skill 2ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหทุกคนเฮ้ย skill 2โคตรสวยก็จะเป็นแบบว่าหน้าซาลาแมนเดอร์โผล่มานะเฮ้ยใจเย็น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 ครับพี่ ใจเย็นใจเย็น skill หนึ่งผมว่าผมจะ up skill หนึ่งก่อนนะทุกคน skill หนึ่งก็จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็งัดศัตรูขึ้นนะทุกคนนี่มาดิมาดิเอาเลยเพื่อนเอาเลยฉันขอถอยก่อนก็แล้วกันนะไม่งั้นฉันไม่ไหวแน่นอนเอ้ยเอามาเลยเพื่อนโอ้โหเกือบได้โรมมิ่งเขานะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมขอเอาเลือดตรงนี้ก่อนก็แล้วกันรออีก5วินะทุกคน โอ้โห skin นี้น่ารักมากจริงๆนะทุกคนก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมกิจกรรมเนี่ยง่ายกว่าแรมเยอะเลยนะโอเคเรามาใช้ skill หนึ่งให้ดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไง มันอยู่ไกลเกิน เอ้ยอยู่นี่เปล่า carry มันอยู่นี่ไม่เอ่ยไม่อยู่ครับผมมีแต่โรมมิ่งสวัสดีครับแล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 1แล้วก็ปาหา1ทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มา1 kill แล้วเฮ้ย เป็นไงล่ะโอ้โหโอเคเราตีนี่ไปตีนก นี่แน่แล้วก็ skill 2เฮ้ย skill 2สวยมากเลยนะทุกคนโคตรสวยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill 1รอบหนึ่งครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยจะมีแบบว่าซาลาแมนเดอร์โผล่ออกมานะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่จะเป็นแบบนี้เลยโคตรน่ารักโอเคเดี๋ยวเราจะมารอดู skill ulti ของเรากันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ skin นี้เนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นั่นเองนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาเยอะเกินใจครับพี่ หนีก่อนหนีก่อนนี่ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะอันนี้คือผมใส่เอฟเฟกต์มานี่ ถึงผมจะใส่เอฟเฟกต์มาแต่มันก็ดูเหมือนมีเอฟเฟกต์ warp ปะเนี่ยโอเคครับอุ้ยเอ้ยโอเคครับผมสวยจังหวะนี้เพื่อนบวกกันผมมัวแต่ warp ให้ดูอะไรครับเนี่ยเอ้ยเอามาเลยเพื่อนครับผมจังหวะนี้ skill 2แล้วก็ skill 1แล้วก็เรียบร้อยแล้วได้ kill ที่2มาแล้วเฮ้ยเล่นโลมมิ่งยังไงให้เหมือน cast lane ครับเนี่ยโอเคครับผมเราเคลียร์ creep ต่อเลยเดี๋ยวเราจะดันเลนล่างยาวๆเลยนะครับผม จะต้องไม่ให้ carry กับโลมมิ่งฝั่งนั้นเขาเกิดนะโอเคดันป้อมเลย จังหวะนี้เราตีป้อมครับผม ulti เราใกล้จะมาแล้วคือตอนนี้ carry มันมาแล้วฉันจ้องจะเล่นนายแน่จริงก็ออกมาสิโอ้โหเลือดมันเหลือครึ่งเกือบครึ่งหลอดนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนนายตีแรงเกินโอเคครับเรานี่ skill 2น่ารักมากมานี่จะไปไหนน้องเอ้ยเอา carry มันก่อนนี่เนี่ยนี่เนี่ยตีไปตีไปครับผมตีไปแล้วก็ ulti มาแล้ว ulti ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมแล้วก็เรียบร้อยนี่โอ้โหเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนมีเวทีขึ้นมาอ่ะเรียบร้อยครับผมแตกก็เหมือนมีเวทีขึ้นมานะเมื่อกี้โอ้ยโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูรอบหนึ่งนะทุกคนโอเคครับตอนนี้เราไปช่วย carry กันดีกว่าฮะจังหวะนี้ฉันมาแล้ว ulti ฉันอีก10วิ อีก10วิมาครับผมจังหวะนี้มันอยู่ไกลมาครับผม skill 1แล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 1หนึ่งรอบตีธรรมดาโอ้โห ulti ยังไม่มาตีครับพี่บอกขอโทษครับพี่บอกขอโทษครับพี่ ulti ไปหนึ่งทีแล้วก็ ตูมแล้วก็ skill 2แล้วก็เรียบร้อยครับผมแล้วก็ skill 1เอ้ยมันมา mage มันมาเอ้ยช่วยกันช่วยด้วยโอ้โหเรียบร้อยแตกอีกรอบหนึ่งครับผมเอามาเลยเพื่อนโอเคครับผมสวยเราได้ assist มาอีกหนึ่งตัวตอนนี้เรา assist 3แล้วนะครับผมเกมนี้คือเราเน้นให้เพื่อนได้ kill นะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องได้ kill เยอะนะเพราะเราคือโลมมิ่งนั่นเองนะฮะโอเคโลมมิ่งอะไรครับผมได้2 kill แล้วตอนนี้เดี๋ยวฉันจะแย่งนายเองนะ carry ของฉันมาชื่อมาโกโปโลนะทุกคน carry ของเราก็คือต้นฉบับของฮายาเตะนะส่วนตัวของเราเนี่ย Lian Po เนี่ยก็คือต้นฉบับของโตโร่นั่นเองนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอเคผมจังหวะนี้ได้ป้อมมาแล้ว skill หนึ่งโอ้โหไม่ถึงอ่ะไม่ถึงไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เรียบร้อยครับผมประหารไปหนึ่งทีอุ้ย ulti สวยมากเลยนะทุกคนผมชอบทุก skill ของ skin นี้เลยนะสวยมากสวยหมดทุก skill ตีป้อมเลยเพื่อนเฮ้ยจบไวเพื่อนเกมนี้โอ้โหจะได้มันสองป้อมไหมเนี่ยโอเคแล้วก็ป้อมเขาน่าจะแตกเลย โอเคครับผมแล้วก็เรียบร้อยป้อมแตกแล้วเฮ้ย mage มันมาดิน้องโอ้ยโอ้ยโดนยกมานี่กลับมานี่โอ้โอ้โอ้โดนแข็งโดนแข็งถอยถอยถอยเพื่อนถอยเออโดนแข็งแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เรามาเอาป้อมกลางกันต่อสวัสดีครับไคเซอร์ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti อีกหนึ่งรอบแล้วก็กดประหารไปหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมแล้วกดใช้ skill อันนี้ไปเลยแล้วก็เรียบร้อยครับผมเพื่อเราได้ไปอีกหนึ่งตัวอุ้ยเอาปะล่าโอ้โอ้ใจเย็นครับผมยิงเจ็บจังเลยอ่ะยิงแทบไม่เข้าเลยเมื่อกี้โอเคผมเอ้ยมาช่วยมาโกโปโลมาช่วยแล้วครับผมเอ้ยถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรลิ้นพันก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าผมพูดไวเกินไป โอเคครับผมตอนนี้มี มันชื่ออะไรนะเตียวทุยเตียนอุยโอเคครับผมมันชื่อเตียนอุยนะไอต้นฉบับของซานิสผมก็ลืมชื่อนะบางตัวมันก็เรียกยากนะทุกคนโอเคเราไปเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็จะตีป้อมกลางกันครับผมเอาหมดทุกป้อมเลยจังหวะนี้ไปกันเถอะเพื่อนเราตีป้อมกันมาโกโปโลนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาปะล่ะเอาปะล่ะ skill หนึ่งแล้วก็มาหาไปหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มาอีก1 kill เป็น5 kill เฮ้ยนี่ผมเล่นโรมมิ่งจริงปะเนี่ยทุกคนอะไรครับเนี่ยโหผมแย่งเพื่อนรัวๆด้วยรัวๆเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยเพื่อนถอยฉันมี ulti ฉันมี ulti อยู่โอ้ย เจ็บนะน่ะตอนนี้โหอี้อยู่เลนกลางกับพระนางเจินนะครับผมเอ้ยเอามาเลยมาโกโปโล ulti ไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหผมจะไปประหารหน่อยไม่ทันนะทุกคนโอ้ยถอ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 ยไม่นะไม่ไม่ไม่เอามาเลยเพื่อนไอ้ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ประหารเรียบร้อยครับผมแล้วผมก็แตกไปที่เรียบร้อยเฮ้ยสวัสดีครับไคเซอร์จังหวะนี้ผมตีไปตีไปครับผมตีธรรมดาตอนนี้ไม่มี skill เลยกดใช้ skill อันนี้ไปหนึ่งทีแล้วก็ประหารไปหนึ่งทีแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งโอ้มันหนีทันไม่เป็นไรผมเอาโหอี้ก็ได้ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็เรียบร้อยเพื่อนเราได้ไปถอยเพื่อนโอ้โหมันแข็งเราจังหวะนี้ครับผมถอยก่อนถอยก่อนสู้ไม่ไหวครับผมสู้ไม่ไหวเอ้ยลุงจือหยา ไปตีป้อมกันเถอะเราเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันยังไม่ตีป้อมนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามีคนเฝ้าอยู่หรือเปล่าโอเคแล้วก็เรียบร้อยครับผมไปกันเถอะลุงจือหยาโอ้ยสวัสดีครับไคเซอร์เอาปะล่ะไคเซอร์ก็ไม่น่าเอานะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มา6 kill แล้วนะทุกคนโอ้เยอะมาก6 kill แล้วก็ assist 6แล้วก็เราตุยไป3ตัวนะทุกคนก็เกมนี้เราแย่งเพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับนี่ skill หนึ่งไปหนึ่งทีแล้วก็ skill สองตีธรรมดามานี่สิน้องกล้าเปล่ากล้าสู้กับพี่เปล่า ulti ไปหนึ่งทีตุ้มตามตุ้มแล้วก็ skill หนึ่งเอ้ยโดน stun ถอยก่อนครับผมจังหวะนี้เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไม่รอดซะแล้วเราเมื่อกี้เราโดน stun ของโฮอี้ใช่ไหมทุกคนดูไม่ทันกลับบ้านก่อนแล้วกันโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้พระเอกมาแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมประหารแย่งไปเลย อุ้ยแรมโดนแรมฉันมาแล้วแรมแรมไม่นะเพื่อนจังหวะนี้ ulti ไปโอ้โหไม่ถึงแล้วก็ตูมเรียบร้อยครับผมเรากดประหารไปด้วยนะเมื่อกี้เฮ้ยเป็นไงล่ะฉันอ่ะแข็งแกร่งฉันแข็งแกร่งไม่พอนะฉันยังกล้ามลำบึกด้วยแล้วก็มีซาลาแมนเดอร์สุดน่ารักคอยช่วยเรานี่อยู่ที่หมัดสองหมัดเลยทุกคนโคตรน่ารักเลยนะ skin นี้น่ารักแล้วก็เท่นะทุกคนมาครับผมเอ้ยผมว่าเราไปเอาไอ้นี่กันดีกว่านะทุกคนไปเอา dark กันเถอะไปทุกคนไปเอา dark กันเร็ว มาครับผมมาโกโปโลเอา dark กันตอนนี้ผมก็8 kill แล้วนะผมโอเคเรามาตี dark แล้วก็เตรียมตัวจบเลยนะครับผม มาฮะ ulti โอ้ไม่ ulti ดีกว่าเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้กะจะ ulti โชว์สักหน่อยทุกคนแต่เก็บไว้ดีกว่านะเดี๋ยวเราแพ้มาฮะไปเลยครับผมจังหวะนี้เตรียมตัวจบเอาเลยมาโกโปโลปล่อยเลนกลางโอเคครับผมสวยปล่อยแล้วโอเคผมเราเคลียร์ creep ไปตอนนี้เคลียร์ creep นี่เคลียร์ creep รอ creep มา รอมาก่อนมาโอเคจังหวะนี้เราน่าจะได้ป้อมบนนะเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยแรมเอามาเลยแล้วก็เรียบร้อยได้ป้อมบนมาแล้วเอาไอ้นี่ก่อนโรมมิ่งฝั่งนั้นนี่มานี่มานี่โอ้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 ไม่เอาดีไหมมันมีอยู่4ตัวนะทุกคนเราเอาป้อมกลางต่อดีกว่าตอนนี้ป้อมบนก็เจาะไปที่เรียบร้อยเอาเราเจาะป้อมกลางต่อเลยครับผมจังหวะนี้เอาป้อมกลางต่อแล้วก็เรียบร้อยครับผมนะป้อมกลางอีกหนึ่งป้อมจังหวะนี้ครับผมกระโดดเข้าไปเลยครับผมตุ้มตามตุ้ม โอ้โอ้เอาไอ้นี่ก่อนไคเซอร์แล้วก็ skill 2 skill 1ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็กดประหารไปหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้ผมจะตายผมจะตุยโอ้ยจังหวะนี้ถอยก่อนครับผมไม่น่าสู้ได้หรือเปล่า skill 2แล้วก็เรียบร้อยครับผม อุ้ยเพื่อนเพื่อนโอเคครับผมจังหวะนี้แย่งเพื่อนไปหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยเราได้มา9 kill แล้วนะทุกคนเกมนี้แย่งเพื่อนรัวๆ ulti ตุ้มแต้มแล้วก็ตุ้มโอเคเราตีป้อมเลยดีกว่าทุกคนจะป้อมเขาเลยเร็วไม่งั้นเราแพ้แน่นอนโอเคแล้วก็เรียบร้อยทีนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราปลอดภัยต้องขอบคุณ Lian Po ที่แย่งเพื่อนตลอดเกมอะไรครับเนี่ยโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็น MVP ของเกมนี้ครับผม แล้วคนที่เป็น MVP ของเกมนี้ก็คือไบรอนนั่นเองโอ้ทำไมไม่ใช่ฉันกันล่ะเนี่ยโอ้โหเราสายแย่งเพื่อนตั้งเยอะเลยทุกคนก็ไม่เป็นไรครับผมก็เกมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะรับ skin ของ Lian Po ด้วยนะครับผม